เคยซื้อไปคันหนึ่งแล้วบริการดีครับก็เลยกลับมาอีกครั้งไฟแนนซ์บริการดีครับก็คือไม่ยุ่งยากเลยเซ็นเอกสารอะไรก็ถึงที่บ้านที่ทำงานได้เลยครับที่นี่ก็คือรถคุณภาพดีราคาไม่แพงครับ เคยเป็นลูกค้าเก่าที่นี่ครับก็เคยซื้อไปคันหนึ่งแล้วก็บริการดีครับก็เลยกลับมาอีกครั้ง มองดูรถแล้วก็สภาพดีครับไมล์น้อยปีใหม่แล้วก็ที่นี่เขาขายราคาไม่แพงครับ ดีใจครับที่ได้รถถูกแล้วก็สภาพดีราคาไม่แพง ซื้อกับคุณโบก็เป็นกันเองครับเป็นกันเองมากแล้วก็บริการดีมากครับ สะดวกมากครับก็คือไม่ต้องเดินทางมาที่นี่ให้ยุ่งยากเลยไปเซ็นเอกสารอะไรก็ถึงที่บ้านที่ทำงานได้เลยครับ ที่นี่ก็คือรถคุณภาพดีราคาไม่แพงครับ เต็ม10ก็10ครับไม่หักเลย